ฟ้าลิขิตที่เป็นแบบนี้
ปล่อยโป๊ะ
น่าสงสาร
ไม่เป็นไรรักษาชีวิต
ทำไมเอาชีวิตจริงมาเล่น
เอาไปด้วยใช่ไหมไม่ให้คืน
ณ บ้านหลังหนึ่งมีสมาชิกอยู่สี่คน ในแต่ละวันครอบครัวครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีปัญหา พ่อก็จะกินเหล้า แม่ก็เล่นแต่การพนัน ส่วนลูกคนโตติดยา คนเล็กเป็นเด็กพิเศษ
โอ้ชำนาญมากเลย
อย่าอยู่เลยตายเหอะ
โอ้เคยเห็นที่ไหนลูก
เผาบ้านตัวเองตายเหอะ
ครูพี่เลี้ยงหรือเปล่าฮะ
เร็วกว่านี้มีอีกไหม
นั่นสิ อ๋อมีจั่วด้วยเนาะ
อุตส่าห์รอดูฮะ
เออ
เรายอมรับว่าเราเหนือพระเจ้า
โอ้ พองค่ะ
จริง ๆ เลย
โอ้พองนี่เก่ามากเลยนะเนี่ย
พี่เลือด
ลุงนี้มีพองไหมคะพี่เลี้ยงมีพอง ก็ไม่มีเรื่อง
พ่อเดินมาด้วยความมึนเมา
ตาย
เอ้ยพ่อเฮ้ย เอ้ยเอาเสื้อบวนออกก่อนให้เมาแล้วเมาเอ้ยไปพ่อบวน
นี่
พ่อเดินไปขอเงินแม่
เออเอา
แม่มึง ไม่ทำไมไม่พูดอ่ะ
เงินมาดิ
ไม่มีเงิน
เออ
เล่นไพ่มีตังค์กินเหล้าไหม
เล่น
ตัวเองก็มี
เมาเหมือนกันเลยครับ
เอาเงินไปกินแต่เหล้าดูสิเนี่ยฉันไม่มีเงินเล่นไพ่แล้ว
เออ แม่มันก็เล่นคือนะเนี่ย
ไม่รู้
คือครูพี่เลี้ยงเลยค่ะ
จะอ้วกอ้วกเหรอ
ด้วยความโมโหจึงใช้ความ
เตะเข้าไป
สู้ไม่ได้
รุนแรงค่ะ
สุดแค่นี้
ปาบหนึ่ง อึ๊บ
โอ้ พ่อกับแม่ตีกัน นะกูว่าแล้วฟ้าลิขิตให้มันเป็นแบบนี้ พ่อตบแม่ <laughs> หัวเราะ
มันดีใจ
ธรรมชาติลงโทษ
แสดงว่าลูกมีลูกปัญญาอ่อนจริงนะ แสดงคือจริงๆได้คนเนี้ย
จากนั้นลูกชายก็เข้ามา
พ่อแม่มันก็ปัญญาอ่อน
เผาบ้านตัวเองตายซะ
อันนี้ใครคะ
ด้วยความที่พ่อโมโห
โอ้ลูกชายเหรอเนี่ย
ได้ลงมือทำร้ายลูกชายอีกคนนึง
ที
มึงอย่าเพิ่งมายุ่ง
ลูกชายเขาโคตรใหญ่
ลูกชายนี่เหมือนคนข้างบ้านเลยเนาะ พ่อตัวแค่นี้ดูลูกมันดู แหมยาวจริงๆ
แล้วพ่อก็อ้วกใส่หัวลูก
นั่น
ลูกชายได้ร้องไห้เสียใจและวิ่งหนีออกจากบ้านไป
ลูกชายร้องไห้แล้วหนีออกจากบ้านไปออกไปเลยมือ
แหวบ
นั่น
วิ่งตามพ่อ
เอาแม่ไปไหนไม่เล่นไพ่ต่อเหรอคะ
ตำรวจไล่
โอ้
และได้ไปหาเพื่อน เพื่อนที่นี่ เพื่อที่จะไปขอคำแนะนำ
โอ้โห ต้องถ่ายสองมือกันนะ
ลูกชายไปหาเพื่อน
จะแนะนำเรื่องอะไร
แต่เพื่อนกลับแนะนำให้ใช้สิ่งเสพติด
เฮ้ยว่าไงเพื่อนลองกันหน่อยไหมเพื่อน
ในทางที่ผิด
เพื่อนเหย
เอ๋ย
นายเครียดเหรอ
เอ้ย
นายเครียดเหรอ
เครียดเลยเครียดมาก
ไหนลองนี่หน่อยไหมล่ะ
ตำรวจอยู่ตรงนี้
สักปืดไหม
เมื่อกี้ใครเป็นคนบ้า
ใช่
โคตรเหมือนเลย
กับม็อกโซนไง
เอายาไป
ขยะลูกคะ
ยาขยะ
รับรองหนึ่งเม็ดหายเครียด
หายเครียด
สำเนียงประโยคออกเลย
ไม่เหมือนโลกมันกว้างมันเดินไม่ตรงอ่ะ
จากนั้นพวกเขาก็ เสพสารเสพติดกันจนมึนเมา
ซื้อให้อะไรวะ
แบ่งอะไรกัน
ติดกัน
ไม่หรอกสองมือได้
2 ชั่วโมงต่อมา
มันสูตรแบบ หัวหลุด
มีชาวบ้านพบเห็นเข้าจึงไปแจ้งตำรวจ
ซื้อให้ไหมล่ะ
ว้า
ตำรวจ
มาคนเดียวไม่กล้าไป เพราะว่า ตำรวจไม่กล้า
โอ้ตำรวจหญิงนี่ ว้ายดูตำรวจสิคะ
นับหรือยัง นับหรือยัง
ตำรวจได้แสดงอาการตกใจเมื่อเห็นคนหมู่บ้าน
ตำรวจก็ปัญญาอ่อน มาลิขิตจริง
ปัญญาอ่อนทั้งหมู่บ้าน
ๆตำรวจมาเลย
ช่วยทำหากินให้เพื่อนให้ลุกให้หยุด อย่านะอย่านะผู้กำกับย้ายทั้งโรงพักรู้ไหมผม
จากนั้นตำรวจจึงจับผู้คนเหล่านี้เข้าสถานพินิจเนื่องจากอายุยังไม่ถึง
โอ้
อายุยังไม่ถึง พินิจพิจารณา
ไม่ใช่ครับไปที่ดับจิต
ไปฮะแล้ว
จบแล้วเหรอ
เหยียบไปเหยียบมามึง
คนภาคจะไปนู้นมุมห้องน้ำ
พ่อแม่และลูกคนเล็กกำลังนั่งดูทีวี
เขาเริ่มถอยหลังทีละก้าวทีละก้าว เอา โอ้แม่ แม่แม่แม่หนูอยากลงเขากองไฟแม่ หนูอยากเกิดใหม่
อันนี้ดู
เฮ้ยพ่อ
ไอ้โอบางเขื่อน
ดูแลเราอยู่
โคตรเดือดอ่ะ ดูปกเสื้อดูปกเสื้อ
ตรงบางเขื่อนเข้ามา
พ่อดูสิ
แย่เดี๋ยวนี้เงินไม่ค่อยมีกินแต่อีแก๊ป
แม่ได้ต่อว่าพ่อที่กลับบ้านดึกและดื่มสุราจนมึน
พ่อมึงทำไมกลับบ้านดึก นี่ดุแล้วเลยนะ ลูกเปิดไมค์ได้ดีใจ
โอ๊ยทำไมจะกลับบ้านค่ำจัง
ดูเขาให้ดู เปย์ให้ผม
กินอะไรนักหนาเล่า
นั่น
ไม่ได้กินดื่ม
ไม่ได้พูดเลย
ลูกชอบอะไร
พ่อและแม่ทะเลาะกันอย่างเมามัน
โอ้ พ่อกับแม่ทะเลาะกันอย่างเมามันนะคะ
ไม่ได้กินดึก
ไม่ต้องกินเหล้าหรอกทะเลาะกันอย่างเดียว
เหล้า
ถ้าเมามันไม่ทะเลาะแล้วลูก
ก็เมา
มา
ไม่ได้กินดึกกินเหล้า
โดยมีลูกสาวคนเล็กมองดูอยู่
เออลูกสาวชอบใจเนี่ย
มึงไปกินอะไรดึกดื่นนักหนามึงไม่ได้กินดึกกินเหล้า
เขาให้ทะเลาะกันแม่มึงเอ้ย
ลูกมีความสุข
เออเออเออ
เบาๆลูกเดี๋ยวซี่โครงหัก
ตัวพ่อโคตรน้อย
เมื่อลูกเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน
อุ้ย
ยิ่งมีอาการทางจิตเข้าไปใหญ่
ตกลงตีกันหรือเล่นอมเพียงลูก
โอมเพียง
แม่
อยากรู้ว่าแม่ติดดอกไม้ทำไมเนี่ย
แม่ทำอะไรกันนะแม่
จะได้เหมือนลูก
ลูกอย่าขยับเข้าไปใกล้แม่นะลูก เดี๋ยวเจ็บลูกผมจะหยิกเอา
ตอนนี้คนภาคสี่คนยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะใครจะออกมาดี
ลืมบท
เดี๋ยวขอปรึกษาสักครู่
อึ๊บ
เอา
ลืมบท
และลูกได้ไปบ่นให้คุณครูฟังที่โรงเรียน
นั่นแหละ
อ้าวไปโรงเรียนเลยเนี่ย
ลูกไปบ่นให้คุณครูฟังที่โรงเรียนลูกคนไหนคะ
ลูกคนไหน
แล้วมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยคนนี้ไปบ่นเนี่ย
พูดภาษาไทย
เอาละ ตกหนักที่ลูกเอ๋อ อ่า อูว่า
อ๋อนี่เป็นครูเหรอ
ครูแม่หนูตีกัน
โอ้
โอ้น่าสงสารลูกหัวเราะ
เอื้อกูอยากดูไหมไปดูที่บ้านหนูแม่หนูตีกัน
ครูก็หัวเราะเนาะชอบใจ
สนุกไหมลูก
สนุก
กูก็บ้า
โอ้
เอามันมากเลยแม่
กูเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลมา
สมจริงที่สุดตั้งแต่เล่นมา
อย่าร้องอย่าร้อง
กูแปรงฟันหน่อยกู
จากนั้นคุณครูจึงไปพบ พ่อกับแม่ของเด็ก
เอามาไปพบพ่อของแม่ของเด็กพ่อจะเมาไหมเนาะ ครูไปพบพ่อของแม่ของเด็ก
ฉากนี้ไม่ได้กำหนดเกิดขึ้นงอกเองครับ เรตติ้งดีงอกเลย
เอาหนังสด ว่ากันสดๆพ่อของแม่ของลูก
สนุกจังเลย
โอ้พ่อแม่ของเด็ก
มันจะเมาอะไรกันทุกวี่ทุกวัน
มันไม่ได้เมาเหล้าครับเมากาวยูฮู
ผมทนดูหน้าเมียไม่ได้เนาะกูเลยต้องเมาทุกวัน
กาวติดรองเท้า
เฮ้ย
โคตรโบราณ
อะไรนะ
กาวยูฮู
พ่อเห็นไหมลูกเราอะติดคุกแล้ว
มันติดกระดาษ
มันกระจอกไงเข้าใจไหม
ติดกระดาษ
นั่นแหละมันกระจอกบอกทำไมไม่
มันจะได้อยู่เป็นที่เป็นทาง
นะกาวยังอยู่
บอกว่าทำไมไม่ไปเมากาวรองเท้า
ดีใจกับมันด้วยมันจะได้อยู่เป็นที่เป็นทาง
แม่เหมือนพี่เสียสมุน
พระอภัย
แม่เขาส่งลูกเยี่ยม
พระอภัย
เราไปเยี่ยมลูกกัน
นี่แสดงว่าคิดถึงลูกไปเยี่ยมลูกตกลงเมื่อกี้ครูจะมาหาพ่อหาแม่นี่เหรอ
เดือนเข้าใจ หาเดีย
พ่อก็มา
ตัวละครเล่นเองเลยไม่ต้องรอคนพากย์หรอกลูกเอ้ย
เดินบทเองเลย
เล่นเลยลูกเล่นเลย คนพากย์ยังตกลงกันไม่ได้ ถอยไปเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ
โดนอีกนิดนึงก็จะถึงหลอดไฟหลอดนู้นน่ะ
คนบ้ากลายเป็นคนพากย์แล้วเหรอ คนบ้ากลายเป็นคนพากย์แล้วเหรอ
ใกล้แล้วอีกนิดนึง
นั่นเองเหลือ2 นาทีนะ แม่เริ่มวิ่งพลาดแล้ว
แม่วิ่งไปบอกบท
มาแล้ว ไอ้นี่หลังค่อมเนาะ ติดยาจนหลังค่อม
พ่อและแม่ได้ไปเยี่ยมลูกที่คุก
ไหนคนไหนลูกยกมือที่นี่เริ่มมั่วแล้วลูก โอ้บอกเขาเนี่ยแม่เหมือนคนคุกจริงๆเลย ครูน้องสอนเมื่อเช้านี้เนี่ย
ขี้คุก
ใช่ใช่เช้าเขาแบบนี้เลยถ้านั่งแบบนี้จะเหมือนคนคุก
ลูกชายสำนึกผิดและได้ขอโทษพ่อและแม่
เอาลูกชายพูดสักหน่อยอ่ะ
พ่อหายเมายังอ่ะ ยังเยี่ยมลูกอ่ะ
ยังไม่
ฮึกหน่อยเสียสะเพาะสักนิดหน่อย แล้วพ่อก็กราบลูก
เอ๊ะ มีเรื่องเตือนอย่าง
เอาลูกพูดสักหน่อย
รางวัลอ่ะขนมปี๊บอ่ะดูวันหมดอายุด้วยพอปีแล้วพี่ไอ้ขนมปี๊บหมดอายุ แล้วพี่ต้องเสียหมดทองเลย
ไม่เป็นไรลูกนะ กลมนึง
ก็มันเขาแจกกันตรงห้อง
พ่อแม่รู้สึกเสียใจที่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่ลูก
โอ้น่าจะสำนึกได้ตั้งแต่
ลูกยังสำนึกได้นะ
ตั้งแต่คนน้อย
สำนึกไม่ได้ก้มลง
ตั้งแต่ลูกคนน้อย
ขอขอบคุณลูกเป็นอันขาด
ติดมือพี่
และได้สัญญากับลูกและตัวเองว่าจะไม่กินเหล้าและเล่นการพนันอีก
คนบ้าพูดเรื่องเหรอ
เอาเฮ้ยทำไมพูดภาษาคนได้ล่ะ
คนบ้าพูดเรื่องแล้วเหรอ
พ่อยาอะไรพ่อพูดที่จะหย่ากับแม่ใช่ไหม ไม่ ฮะ
ถ้าเลิกเราเลิกก็แม่ดีกว่า
ข้อคิดเรื่อง หากเรา
เป็นผู้หย่านะ
พวกเราลองคิดสิว่า ถ้าเราใช้เวลาไม่
มันยังดูโฉนดอยู่นะ
ไม่รู้คุณค่าแล้วเราไปใช้สิ่งเสพติดชีวิตครอบครัวจะเป็นอย่างไร เราควรจะพึ่งสิ่งเสพติดไหม
เกือบ12 นาทีแล้ว
ลองคิดดูนะคะ
นี่ คิดดูนะคะคุณพี่ดูนะคะ เหล้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
เป็นสิ่งที่ไม่ดี
12อ่ะ
อย่ากินคนเดียวครับเพื่อนช่วยกันกินด้วย
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอาปรบมือให้กับ2 2 2ด้วยค่ะ